แม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ของจังหวัดน่านจะคลี่คลายลงไปแล้ว แต่ว่าทิ้งร่องรอยความเสียหายเอาไว้นะคะ โดยเฉพาะพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ทำการเกษตรค่ะ ต้องเร่งซ่อมบำรุง ทางหน่วยการศึกษาในพื้นที่อย่างวิทยาลัยในสังกัดอาชีวศึกษาในเขตภาคเหนือ ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองวิทยาลัยเทคนิคน่านค่ะ
จากสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดน่านที่ผ่านมามีน้ำป่าไหลหลากและท่วมบ้านเรือนประชาชนในหลายอำเภอทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านและสิ่งของเครื่องใช้ทางการเกษตรเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเรือน ได้รับความเสียหายเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจึงมอบหมายให้สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดน่าน และวิทยาลัยในจังหวัดใกล้เคียงในภาคเหนือมอบหมายให้คณะครูนักเรียนนักศึกษาออกช่วยเหลือชาวบ้านโดยจัดตั้งศูนย์เคลื่อนที่ Fix It Center ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนอาชีวะอาสาเพื่อประชาชนช่วยบรรเทาฟื้นฟูสร้างจิตอาสาให้สังคมออกหน่วยบริการซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องยนต์ทางการเกษตรและมอเตอร์ไซค์และเครื่องมืออื่นๆ
ทาง วิทยาลัยนะครับเทคนิคน่านนะครับร่วมกับทาง กรมกิจการพลเรือนนะครับกองทัพไทยเนี่ยได้มาออกจิตอาสานะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะครับหรือทางอาชีวะเราเรียกว่า Fix It จิตอาสานะครับก็จะระดมน้องๆนะครับที่เรียนทางด้านช่างยนต์ช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์รวมไปถึงคุณครูผู้บริหารทุกคนนะครับก็มาช่วยกันในการที่จะช่วยเหลือและกับผู้ที่ประชาชนที่เดือดร้อนจากการประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็จะเห็นอยู่นะครับวันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับทั้งตู้เย็นทีวีนะครับแล้วก็เครื่องซักผ้าหลายๆอย่างรวมไปถึงรถยนต์นะครับเพราะว่าน้ำท่วมสูงมากนะครับก็ต้องใช้สรรพกำลังวิชาความรู้ของน้องๆนะครับสิ่งต่างเหล่านี้ก็สามารถที่ทำให้นะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เอาเครื่องมาใช้ได้บรรเทาความเดือดร้อนไปได้ระดับหนึ่ง
ขอบคุณมากๆนะเจ้าที่ทางวิทยาลัยเทคนิคน่านได้มาให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนหมู่สี่หมู่สิบหมู่สิบสองในครั้งนี้เจ้าขอขอบคุณมากเจ้าขอบคุณค่ะ
ศูนย์เคลื่อนที่ Fix It Center ดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาจนถึงวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยมีวิทยาลัยในสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษา จังหวัดน่าน และทั้งวิทยาลัยการอาชีพในพื้นที่จังหวัดน่าน จังหวัดลำพูน จังหวัดตาก เข้าร่วมเพื่อเป็นการนำความรู้จากห้องเรียนมาใช้จริงและช่วยเหลือชุมชนและเหนือสิ่งอื่นใดคือน้ำใจของพวกเรา น้ำท่วมยังไงก็แพ้น้ำใจของเราชาวอาชีวศึกษา นักข่าวพลเมือง วิทยาลัยเทคนิคน่าน รายงาน